พ่อครับ ตามที่พ่อขอร้องจันประดับไปเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์ พระราชาก็จะเชื่อหรือครับ โธ่จันประดับ แกอย่าลืมว่านิยายเรื่องนี้พ่อเป็นคนสร้างขึ้นมา และพ่อได้เขียนบทบาทในนิยายเรื่องนี้ ขอให้จันประดับไปเป็นตัวละครให้กับพ่อ แล้วสักวันหนึ่งประดับเธอจะสบาย <laughs> เธอได้เป็นขวาชาย เมื่อเป็นขวาชายอะไรมันจะเกิดขึ้นเธอก็คิดดูก็แล้วกัน แต่ที่ว่าผ้ากำปนแดงที่ติดตัวองค์ชายโธ่เอ้ย พ่อจะบอกว่าไอ้ผ้ากำปนแดงพ่อนึกว่าเป็นผ้าขนหนูธรรมดา ฮะ ถ้ายังไม่มีที่ไหนพ่อไปเอาของหนังปรีชาก็ได้ เพราะหนังมีปรีชานี่ปาผ้าแดงตลอด เป็นของขวัญจากอาจารย์พร้อม แล้วเราบอกว่าผ้ากำปนอันนี้แหละเป็นของที่ติดตัวมา จะไปยืมหนังชาก็ได้ โอ้โห หนังชามีผ้าแดงครับ แต่เวลานี้ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว ผ้าแดงจะนำสูญแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้ <laughs> สวัสดีครับ ฉันเศรษฐีโภคา ฉันเป็นเศรษฐีโภคา ฉันเป็นแต่คนมีลมคลองสมองเดิน ตั้งแต่คำพูดประโยคแรกฉันติดตามข่าว ฉันเป็นคนละเอียดอ่อน ถ้าเรื่องเพื่อนเนี่ยฉันจะชำนาญเหมือนหนังกองฟ้า หนังกองฟ้ารู้หมด หนังไรเล่นไม่จ้าไรใครได้กับใคร ให้ไปนั่งร้านน้ำชา หนังเปี่ยม หนังกองรู้หมด ใจหนังกองนี้แปลกครับ เป็นคนที่ว่าเกิดแปลกคนครับ มีออกขนทั้งตัว หนังกองนั้นอยู่ลำกินครับ หนังกองนั้นหนังที่ไม่ไปเล่นอยู่ก็ที่วัดสูง ทำไมไอ้หนูนุ้ย หนังกองไปเล่นหนังวัดสูง จังหวะลิงตั้งโรง มันนี่ว่าโกมัน ไอ้บ้า มึงพูดนอกประเด็น เออ ลืมไป แน่ก็ลินตา อาจารย์เศรษฐีโภคา เจียนน้องจันประดับยับไปข้างหลัง อาจารย์เศรษฐีโภคานี่จันก็เป็นคนมีความเฉลียวฉลาด มีลมคล่องสมองเดิน จันคิดการไกล จันเศรษฐีโภคาเป็นคนฉลาด นี่แต่แรกจันส่งน้องจันประดับให้ไปศึกษาทางกฎหมาย จันเศรษฐีพยายามจังเสีย ว่าเมื่อน้องจันประดับจบนิติบัณฑิตทางกฎหมาย จันต้องการจะส่งเสียน้องจันประดับอย่างไม่เลือก สจ. เบอร์นี้จันไม่สู้ลงครับ เบอร์มาจะไม่ที่ผ่านมาหมาดๆ จันต้องการให้ลง สจ. จะลงเขต 2 ไม่สู้แข่งกับ สจ. ช่วย เพราะ สจ.ช่วยไอ้เปมคนนี้มันเก่งมันแหลงคนใจกรมบ้านกรมเมือง ทีนี้จะนี่ให้ลงนายก อบจ. ให้ลง สส. กะฉันไม่ช่วยลง เพราะตัวนี้จะขี้เนียนมันขี้เปียก เดี๋ยวฉันเป็นเศรษฐีโภคาเป็นคนที่ร่ำรวย อันคนมากระซิบกับผมว่าตัวเนี้ยเป็นแก๊งไอ้หมวกเหล็ก เจ๊จะว่าอิ่มเบียร์ก็ จึงทีนี้ไอ้เรื่องนี้จัด อาจารย์ก็เป็นคนที่ขี้เนียนจัดเนียนแจ๊กแจ๊ก จนด้วยอีตายแล้ว จำใจเคยตายเป็นมินน้อม จนไม่โตเสียสละ ฉันไปให้ลูกลงผู้แทนลง สส. ลงนายก อบจ. ต้องเสียสละ อย่างไม่พอบริจาคก็ทำซุ้มประตูวัดโควนปลงนี่ไปบริจาคสักเม็ด สงสารที่เด่นกำพร้ากาไม้ จนจัดเนียน อันตนทำประชาคมใน 12 หมู่บ้านของตนว่าถ้าสมมุติว่าน้องจันประดับได้เป็นกษัตริย์ แต่ก็ต้องก้าวมาสืบสาวราวเรื่อง ตนบอกว่าให้น้องจันประดับเป็นเด็กที่ถูกพญานกเฉียวฉาบคาบพา ฉันจะให้หมู่บ้านละล้าน และจนนี้ชาติเนียนจริง เคยตายพันพรือกากันจนแลแม่จันเละแม่เล็กโอ้ทิ้นตายกี่วันแล้วจนนอนรอไป เดี๋ยวได้ผมมา 10 บาทจะเอาแกงกัน ที่ไปก็แกงเพื่อชาวบ้านไก่รบกันอยู่ ไอ้หนูนุ้ย มึงนี่ปากเสีย นี่ปะนี้เอามาตกลงน้องจันประดับกับกันนะว่าผมเป็นคนที่สมรู้ร่วมคิด ใจรู้อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าน้องจันประดับได้เป็นฟ้าชาย ฉันได้เป็นนายกรัฐมนตรี ฉันต้องให้ตำแหน่งผมสักหนึ่งตำแหน่ง
แกต้องการจะขอตำแหน่งไปไหนๆ รวมขบวนการกันแล้ว แล้วแกจบ ป. ไหนหนูนุ้ย
จบ ป.4 ครับ
แต่แกอย่าลืมว่าอย่างน้อย ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนนายก อบจ. คณะผู้ใหญ่กำนันก็ต้องจบปริญญา
ไม่พรือนี่ศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนมี ทีนี้ได้ผมรับตำแหน่งรัฐมนตรี ซึ่งตำแหน่งนี้ตกลงกันก่อน ถ้าพันนั้นจะเดือดร้อน
โธ่เอ้ย ไอ้หนูนุ้ย ถ้าสมมุติว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป มึงจะเป็นอะไรอะ
ผมอยู่กระทรวงการคลัง จะไปจากับรักหญิงและหญิงรัก ให้เลือดไป แล้วนี่ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีสักกระทรวงเป็นตำแหน่ง ผมจะควบคุมให้บ้านเมืองสงบ ไม่ต้องเจรจาครับ นี่ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีสักหนึ่งตำแหน่ง ให้เลือดการปานนั้น ผมไม่ต้องจับ ผมไม่ต้องปรับ แล้วจะยกเลิกไปเอง
ถ้านายหนูนุ้ยเป็นรัฐมนตรี
การพนันยาเสพติดการยิงกันผมไม่เลือกเม็ด โดยที่ว่ารัฐบาลไม่ต้องขู่เข็ญบังคับผมมีนโยบายครับ
เอานายหนูนุ้ยมึงมีนโยบายยังไง
นี่ถ้าสมมติว่าชอบเนี่ยกับก็มาเล่นนี่กรอกแกรกกัน เมื่อผมเป็นรัฐบาลเนี่ยเรียน ผมจะทำอีกรอกแกรกหน่วยหนึ่ง6 โล อะไรนะอีกรอกแกรกทำหน่วยหนึ่ง6 โลครับ เดี๋ยวไว้หนังควัด แต่สมมติว่าควัดไม่รอดกายยกเลิก หน่วยหนึ่ง6 โลทีนี้ไปก็เหมือนกันกับไปผมจะทำ จะ1กับ1 กิโล2 2 กิโล 3 กิโล ทีนี้ถ้าได้มั่งสามตัวต้องคนแก่ๆต้อง ตายกาไปอยู่ ทีนี้การพนันทั้งหมดกายยกเลิก
ถึงขนาดนั้นนายหนูนุ้ย
ครับ แล้วอีกประการสำคัญที่เป็นประเด็น ขนาดลูกปืนนี่กับการที่ยิงกันที่ฆ่ากับผมใกล้หน่วยเบิร์น นี่กันใกล้หน่วยหนึ่งเบิร์นเดี๋ยวใกล้ไปเที่ยวยิงหลอกยิงไรยิงจริงเบิร์น
ไอ้บ้า นี่เลยมึงจะสร้างความเจริญให้แก่หมู่บ้าน
และอีกประการสำคัญผมจะทำจ้างให้ช่างบังกะโลขึ้นทุกหมู่บ้าน เพื่อจะเดินสนองความต้องการของท่านผู้ใหญ่ล้อม คือบังกะโลเนี่ยจ่ายฟรีเฉพาะผู้ใหญ่กำนันด้วยนี่อ๋อ อันนี้ปะเนี่ยเฉพาะ สต. ป้า ให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการ
ไอ้บ้า
นั่นเนี่ยพอเร็วแรงกันแล้วไปแล้ว จึงจะพอชมเนี่ยชมเจวะโยตีนวัดคนนี้ให้ฟรี
ชมไหนอะ
ชมตีนวัด ไอ้วันก่อนชมตีนวัดแจ้งว่าเขาจ้างให้ไปทุกวัว ใครนะชมเนี่ยชมตีนวัด แจ้งว่าเขาจ้างให้ไปทุกวัวแจ้งว่า ไปทุกลูกวัวมาจากสี่แยก แต่บังเอิญไปจ่าแม่หม้ายก็ลักขึ้นรถ จึงทีนี้ชมว่าไอ้ปัดป่าวัวไปถึงบ้านก่อนก็น่าเกลียด พาแม่หม้ายเข้าพีเค พอเข้าพีเคแจ้งว่า พอวัวกำมันไม่ทันได้ครอบทีแจ้งว่า วัวร้องแม่ แม่กันที่บังกะโล ก็ไปถึงก็ตูบ่าว บ่าว บ่าว เจมาออกนี่ออกก่อนกับดูลูกวัวร้องเจ้าจากบังกะโลแล้วว่า ใครนะ ชมตีนวัดครับ ไอ้เลือด จุกลัวเบาแม่ไม้เข้าบังกะโลหัวรองขึ้นจม เที่ยงว่า ไม่ใจได้กางเกงมันเหรียญขึ้นรถ
บ้าชิบหายไอ้หนูนั้นมันนอกประเด็น
นั่นเลยพ่อบับ จ้าเจ้าดีเหลืองมันป้าไม่ใช่ผมจังใจ นี่ถ้าพระราชาก็ลงเชื่อก็ได้เป็นกาจัดได้เป็นกว่าใจแต่พระราชาไม่ลงเชื่อก็ได้นี่ได้เป็นนายกนายกเปรต ไอ้ปากเสียวไป
เอาไอ้จันประดับอย่าไปกวางไอ้หนูนี่เดินทางไปกับพ่อเดี๋ยวนี้ แผนการมันจะเป็นผลสำเร็จ โอ้ตันเตตีโปกาโดปาลูกรัก
ว่าได้เป็นนายกเปรตได้ไงจม
ตั้งแต่ที่โปกาตอนนี้จะพาลูกไปโกหก อาบน้ำยกวีปม ไปตาหนุ่ยไอ้ปอจมตรงหัว กลับกระอ้องมองกระจกบอกแต่งตัวพอตมตัวจมตรง อานุเหมือนกับองค์พระกุมาร ตั้งแต่ที่โปกาตอนนี้ก็พาลูกรัก ใบมาปากปักประมังกายซาบุตรดูแลปราสาท ยังไม่ถึงได้ครึ่งทางจะก็กลางคนทะยานยกดีทานก็อื่นแทนออดซาเบอร์แควนปูติชม ออดซาเบอร์แควนปูติชม ณสถานีนี้เราเรียกว่านครกำแพงเพชร ณกระท่อมไร้ใจทุ่งเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวนายบุญญาภพ และก็ดาราพันธ์เมียรัก หลังจากที่ดาราพันธ์ได้คลอดลูกฝาแฝดเป็นผู้ชายทั้งคู่ ปันก็ได้ล้มหมอนนอนเสื่อม ไม่มีหมอรักษามียาพยาบาล แต่เวลานี้อาการของปันก็ไม่ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุดอยู่ตลอดเวลา และในตอนเช้าวันนี้ดาราพันธ์นายปานและนายเท่ง ก็จะปรึกษาหารืออะไรเรื่องพี่น้องโปรดติดตามหาความเข้าใจต่อมานะครับท่าน ก็ยกย้อนมายังสวน ดูแลนี่รูปดวนเรื่อง ก็ยกยอมอย่างสวนตอนนี้กับรูปดวนเรื่อง ลูกจากเมืองดาราปัลอันนี้แหละนางเป็นกาย นางก่อนบุตรตัวสุดท้องบุตรใจแต่ปันมาเป็นกาย อันนี้แหละกลมๆ บุญญาปกป้องรักษาหน้าสงสารพยาบาลเมียกวน นี่น้องปันก็ไปปอม ส่งแต่ทุกเวลาหน้ากลมๆลูกก็ยอมหมดนม อนุแลเพราะนมแม่ไม่สมบูรณ์ พอลูกลงแล้วแกว่งเปลตอนนี้ก็เอ็นอน พอลูกลงแกว่งเปลเอ็นอนปันตัวร้อนกลับเป็นกาย บอกว่าไม่ไอ้สู้ ทุกเวลากำเจ้าก็ว่าลุงจากคุณก็มาตัดกาด นี่แหละน้องในจัดนี้ อีกันตองตอนนี้พี่ไม่มีจะใจเอ็นจะตายเสียแล้วน้อง ปันก็ต้องปงพี่ก็ต้องปง เกิดระยะการมีจิตจำนงพี่ก็คงต้องตาย อนุและประวัตินามันไม่ดี พอลูกร้องแล้วแกว่งเปลอ่อนนุและนอน พ่อลูกพ่ออย่าร้องให้ นอนตั้งแต่คน พ่อ ลูกพ่อ พอลูกรับปลากองเมียจ้าจืนพอลูกตื่นปลากองบุตร อากาศสุดรักษา ไม่ได้เป็นอันกินนอนป้อนกายาอนิจจาติสูบ ตลอดตั้งลูกทรง ในตอนเช้าความปรึกษา และปันเนยจะพาไปหาหมอ ลูกร้องกันจัน ทำใกล้ทุกวันก็ไม่มีหมอนวดทำให้สบาย พี่จะพยายามทำให้จัดการก้อน ในตอนเช้ากว่าปรึกษาจะปันไปหาหมอ โอ้รูปหล่อพี่ยอมตาย เกิดมาหลายวาสนา โธ่ปันจ๋า หลังจากที่ปันได้คลอดลูก เป็นผู้ชายทั้งคู่ หลังจากนั้นปันก็ได้ล้มหมอนนอนเสื่อ พี่ก็พยายามพาหาปันไปตามอนามัย และ อสม. มารักษาปัน แต่อาการของปันก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงกับทรุดทุกเวลา โธ่ปันเอ๋ย เมื่อคืนนี้ปันกินยาแล้วก็ปันละเมอเพ้อฝัน แล้วก็ปันนอนหลับ หลังจากที่ปันนอนหลับแล้วก็ปันตื่นขึ้นมา ปันก็ร้องไห้ทั้งคืน ปันได้พูดกับพี่ว่า พี่บุญภพ วาสนาของพี่มีแค่นี้ ปันจะขอฝากลูกด้วย โธ่ปันเอ๋ย ความไข้ของเธอขึ้น ปันทำใจให้สบายเถอะ ถึงจะอดอยากยากเข็ญสักแค่ไหน ถึงแม้จะกัดก้อนเกลือกิน พี่จะไม่ทอดทิ้ง พี่จะนำหาปันไปหาหมอผู้วิเศษ ปันจะต้องหายวันหายคืนอย่างแน่นอนปัน